สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดิน สองร้อย ตารางวาถมแล้วนะคะ อยู่ในเขตตำบล มงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถมไว้แล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่แล้วนะคะ หน้าแปลงที่เป็นถนนคอนกรีต ถัดมาก็มีคลองชลประทาน อันนี้เราให้ดูสภาวะและแวดล้อมหน้าแปลงที่ดินก่อนนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเขาเริ่มตั้งแต่ เอ่อ เสาไม้ซ้ายมือนะคะ ของหน้าแปลงที่ดิน เรื่อยไปจนถึงท้ายรถกระบะตรงต้นกอไผ่นะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ สามสิบ เมตร และลึกลงไป ส่วนลึกลึกลงไป ห้าสิบ เมตรนะคะ เป็นเนื้อที่ที่ถูกถมไปแล้ว ถมไว้นานแล้วนะคะ เจ้าของก็ปลูกพวกไม้ผล พวกไม้ป่านะคะ มะม่วง มะนาว ทับทิม มะขามเทศมันนะคะ อันนี้ พาเข้าดูแปลงที่ดินนะคะ ลึกลงไป ห้าสิบ เมตร และหน้ากว้าง สามสิบ เมตรนะคะ ที่ดินถูกถมไปแล้วนะคะ สามารถมาปลูกสร้างบ้านสวนได้เลยนะคะ จัดแต่งทำเป็นบ้านสวนได้เลยนะคะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาหรือ สอง งานนะคะ เราขายยกแปลงในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็มีคลองชลประทานนะคะ คลองดาดชลประทาน หน้าแปลงที่หน้ากว้างโดยประมาณ สามสิบ เมตร จากซ้ายมือ มุมเสาเสาไม้ที่ทิพย์ ชี้ให้ดูนะคะ เรื่อยมาจนสุด มุมต้นกอไผ่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ สองจุดหก กิโล ห่างจากจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตถึงหน้าแปลงที่ ร้อยสอง ร้อยสอง กิโลนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านมีพร้อมนะคะ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาทำบ้านสวนพักผ่อนนะคะ บรรยากาศสงบร่มเย็นนะคะ จากหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ถ้าวิ่งไปซ้ายมือนะคะ วิ่งข้ามสะพานไปก็วิ่งกลับไปที่อำเภอสามโก้ ด้านขวามือของเราก็สามารถวิ่งออกไป เดิมบางสิงห์บุรี สายเอเชียได้นะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะ เราขายยกแปลงนะคะ สองร้อย ตารางวาในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนด้านขวามือของแปลงที่ดินนะคะ จะมีร่องน้ำดาดชลประทาน น้ำซึ่งมาจากคลองธรรมชาติ มีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ ทำภาคการเกษตรเป็นแปลงทำสวนเกษตรเล็กๆปลูกบ้านเหมาะสำหรับปลูกบ้านที่อยู่อาศัยมากเลยค่ะ อันนี้มีร่องน้ำ ดาดชลประทานด้านขวามือของแปลงที่ดิน แล้วก็มีข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านนะคะ แปลงที่ติดกันก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะทิพย์ฝาก สำหรับที่ดินแปลงเล็กๆไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ อยู่ในเขตตำบลมงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาหรือ สองงานนะคะ เราขายยกแปลงในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะที่ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยนะคะ ราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะ